เขิน
เกียว
ครับผม
น้าไม่อยากเป็นน้องของเกียวแล้ว
เฮ้ยอ้า
ดาว
อ้ามือ คุณนา คุณนา คือไม่คิดว่าจะพูดออกมาเลยคุณ แรงมากคือตอนแรกคิดว่าเอ้ยความรู้สึกเขาเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะแต่แบบมึงเริ่มเลยเหรออึ้งนะ อึ้งกิมกี่นะและซีนเนี้ยเป็นซีนที่เห็นตอนเวลา intro เพลงขึ้นใช่ปะจะเป็นซีนที่แบบอยู่ริมระเบียงอันเนี้ยโอ้ยถึงว่าล่ะมีนัยยะตรงนี้นี่เองเรามาดู reaction ของเกียวกันนะคะ ตาเบิกโพลงแล้วหนึ่งไม่อยากเป็นน้องแปลว่าอะไรวะ
คือนาอยากเป็นเพื่อนเกียวมากกว่าไง
ไอ้เหี้ย ใจหายใจคว่ำ
นี่แน่ เจ็บแล้วเนี่ย
สมควร เออ
กู แรงไหม
เจ็บก็ดีแล้วจะได้จำ เอาไว้ได้เกียร์ก่อนแล้วค่อยมาเป็นเพื่อนกัน โอเค
แล้วกูคิดไปแล้วไอ้เมื่อกี้กู ขอบคุณเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงาอยู่ส่วนหนึ่ง <laughs> ขอบคุณนะนึกว่าเขาจะแบบเปิดเผยความในใจอ๋อแค่โยนหินถามทางแล้วดู react เปล่าให้ใจหวั่นไหวเล่นๆอุ๊ย ดู react ถ้าแบบถ้าเขานิ่งเราก็เปลี่ยนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเบิ้ง